คะ วอนวัยรุ่น
วอนวัยรุ่นเหรอ
ร้องยังไง ร้องยังไงคะ
ก็เอ่ยก็ไก่ขอไข่ในเนา เคยเห็นแต่เขาร้องแบบนี้นะครับนะ
ขอเงา ขอควายเขานาขอคนคือแมนจะสิบ
ประมาณนี้นะฮะ
อ๋อเพลงอันนั้นไงหมอหมอลำเขมรไง
เพลงอะไรครับ ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
เออ
พอดีผมอยู่นิวซีแลนด์ไม่ใช่บ้านเกิดก็เลย
เอาเหรอ
พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเป็นเหรอ
ใช่เร็ว
สักหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้เลย
ไม่ได้เลยเหรออาอาจารย์รันสักหน่อยไหมล่ะ
ใช่
มันจะมีคนร้องได้อยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมียบ้านปะห้อปะ ไปแกะมาไหม อาจารย์รันเอาใหม่เดี๋ยวมันจะมีคนร้องได้อยู่จริงๆมา
เออมันมีคนร้องได้อยู่นะ
มันมีมีร้องได้จริงๆ เห็นแต่น้องลำไยร้องนะวันนี้มีน้องลิ้นจี่มานะวันนี้ไม่มีน้องลำไย
ไก่ขอไก่ขอไข่ในเรา ขอขวดข้างเราขอควายเข้านะ ขอคนขึ้นเขาขอคำคำขอเราเลยใจกล้าจอจานชัย ขอสิ่งในน้ำจอชาไม่ จอโทร ขอกระชอน
เฮ้ยเดี๋ยว น่าน่าจะท่องกอไก่ไม่จบ
เดี๋ยวต้องถามก่อนครูอะไรสอนภาษาไทยนะ
โอ้ เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าเวียงเองก็เป็น เอฟ ซี น้องลำไยไหทองคำด้วยนะคะเวียงดูประจำเลยใน TikTok เนี่ยเขาร้องเพลงอะไรนะ ตัวเอ็มมันนึงอะไรสักอย่าง
ใช่ประมาณนี้นะครับ
เออร้องได้นะฟัง ดีนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้น้องลำไยไม่ได้มามีแต่
น้อง
ลิ้นจี่ไหทองแดงค่ะ
ลิ้นจี่
เขาเขาดังมากเลยนะฮะ
คนไหนคะ
ขนาดขับรถเข้าไปเติมน้ำมันยังมีคนขอถ่ายรูปนะวันนี้
อันนี้เรื่องจริง เออน้อง
ลิ้นจี่ไหทองแดง
ไหทองแดงน้องลำไยเขาก็ไหทองคำแต่ว่าวันนี้เราเป็นไหทองแดงก็ฝากไว้ด้วยนะคะน้องลิ้นจี่นะคะขอบพระคุณทุกคนวัยรุ่นทุกคนแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะที่เมตตาพวกเราได้มาร่วมงานอายุวัฒนมงคลนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงที่ยังอุตส่าห์นะคะให้กำลังใจเวียงจนถึง ดึกๆเลยช่วงสุดท้ายวันนี้ขึ้นสุดท้ายเพื่อนเลยน้องสองคนขึ้นร้องเพลงเสร็จก็ไปเลยนะคะแล้วก็เหลือพวกเราไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมพี่น้องแฟนเพลงไปให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะที่มีงานแถวๆกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดถ้ามีโอกาสได้ไปนะคะเอาช่วงสุดท้ายค่ะตามหาผู้ชายคนหนึ่ง